ให้แล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันก็เลยอารมณ์ไม่ต่อเนื่องก็เลยร้องไห้ไม่ค่อยออก แต่ก็ร้องได้
โอ้ หนูถ่ายเสร็จหรือยังนี่
เสร็จแล้วจ้ะ หนูหมดถ่ายแล้ว
จะไปไหนทีนี้
หนูจะไปหาเลาะหาแร่
อืมหาเลาะหาแล หาเลาะหาแลพนาพี่น้องเออผลไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันเว้ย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 
พี่ขาดพูดทับหมาหน่อยจ้าล่ะ
มันจะขาด
เอาขาขึ้น บ้า
ทับไม้นี่หมาตายดิ
เอาขาขึ้น
มันจะขาด
ไม่ได้ตายเลย ไม่ได้ตายแบบอย่างสงบ
โอ้ยเนาะ โอ้ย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  มันจะขาด
แม่จะไปแม่ได้ น้อง เอาขึ้นดิ
มันนอนอะไรอยู่นี่จ๊ะ ทำไมไม่เข้าไปนอนในบ้าน เป็นอะไรจ๊ะ เป็นอะไรหรอ เขินอะไรหรอ จะมาเขินอะไรทุกวัน
ไม่มีใส่เสื้อ
ไหน ไหนมาดูหน่อย ไหนดูหน้าหน่อย ขอดูหน้าหน่อยค่ะ
ไม่มีใส่เสื้ออะไร
ไหนเจ็บมากไหม
เจ็บมาก
เจ็บตรงไหนหรอ
เจ็บทุกตรงเลย
ขี่รถชนหมาหรอ
ตามหมาค่ะ
หมาตัวไหน
หมาตัวในโทรศัพท์
โมโหมาก นึกว่าเป็นจริงๆ โมโหมาก
งอครับ
โกรธเลย
งอครับงอครับ
โกรธเลย
อยากไปสิเป็ด อยากไปสิเป็ด
อยู่ไหน
หน้าบอก
ผู้บ่าวสิไปหาซีดเบ็ด พี่น้องผู้บ่าวสิไปหาซีดเบ็ด
ของพ่อละตุง
ไปไปไป พอได้ป่าตัวยังไงเด้อ
สาธุ
นะอาบน้ำแล้วเด้อค่ะ
ไม่งานที่ปกติ
เขาอาบน้ำแล้วนะคะ แม่แม่ค่ะ
อาบน้ำหนูสระผม
อาบน้ำเพิ่งเสร็จค่ะอาบน้ำเสร็จก็รีบมาเลยค่ะ
ไม่ได้รีบค่ะหลับไปแล้วตื่ม หลับไปแล้วตื่มหนึ่ง
มีคนงอน
พ่อเนี่ยพ่อพ่อคิวอาบน้ำข้ามเดียว
แล้วหนูล่ะ
เหมือนกันเลย
<laughs>
เฮ็ดอย่างนั่น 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 เฮ็ดอย่างนั่น
มีคนเขิน
ไปน้องเบิ่งพอแล้วจบแล้วจบเสริมแล้วจบเสริมสวยแหม
นายบอกว่านายบอกว่าใครจะหอมแก้ม
ซื้อไปอยู่นี่ว่าเฮ็ดให้
ใครบอกว่าใครจะหอมแก้มเหรอ ฟิวเบา ฟิวเบาไปขึ้นยุคกลางดัง
แผ่นแปดสิบลูกลูกซื้อมาสองห่อห่อละแปดสิบบาทไม่รู้ใครเอา
เอา
ถุงเซเว่นลูกไปไหน มันอยู่ในถุงเซเว่นลูกมันต้องหายไปเลยหาไม่เจอเลย
เหรอ